안녕하세요 สวัสดีครับ
저거 암층.
ดูครับ เที่ยวเขาผาครับผม เขาผาม่าน
ท่านศิลปากร
เขานี้เป็นเขาธรรมชาติครับผม สวยงามมากๆ 조심해.
근데 왜 이렇게 녹색이지?
น้ำเขียวธรรมชาติ เขาผาม่าน ยอดมากครับ สวยงามมากๆ
เดี๋ยวขึ้นไปจุด เซลฟี่ถ่ายรูปกันครับผม มันจะมีจุด เซลฟี่ถ่ายรูปอยู่ครับผม เดี๋ยวขึ้นไปเขาสองลูกนี้ครับผม เดี๋ยวขึ้นไปถ่ายรูปก่อนครับ จุดเซลฟี่ จุดถ่ายรูปครับ นี่ไงครับ ที่เห็น ผู้คนอยู่ข้างบนนะครับ เป็นจุดเซลฟี่ถ่ายรูป ไปอีกด้านหนึ่งของเขา ผาม่านนี้ครับผม เดี๋ยวขึ้นไปจุดนี้ก่อนครับผม เดี๋
ยวขึ้นไปถ่ายข้างบนนู่นครับ เห็นไหม ผู้คนเซลฟี่กันอยู่ข้างบนเนี่ย
นี่แหละครับ ที่มองเห็นกองหินอยู่ข้างล่างนี้ไม่ใช่อะไรนะครับ ก็เป็นความเชื่อเหมือนกับบ้านเราครับผม เอาหินมาต่อกัน ต่อยอดกันเอามาเทินกันนะครับ เอามาวางต่อกันขึ้นไป ให้มันเป็น กองกอง แฟนผมก็ทำเหมือนกันครับภรรยาผมก็ทำเหมือนกันกับลูก ผมก็ ต่อกันเรื่อยๆครับผม มันเป็นความเชื่อ ครับผมเป็นความเชื่อ ของ เหมือนกับบ้านเรานะครับผม มันเป็นความเชื่อครับ ว่าต่อยอดต่อหินอะไรมันจะ มั่งคั่งหรือว่าร่ำรวยหรือว่าอะไรโชคดี หรือว่ามาถิ่นฐานตรงนี้ให้มี ความโชคลาภอะไรครับความเชื่อครับผมเป็นความเชื่อถ้าไปเที่ยวบนเขาเขาจะทำกันอย่างนี้ครับผม มันจะเป็นความเชื่อนะครับ และแล้วก็ขึ้นมาถึง บนเซลฟี่แล้วครับผม ตรงนี้นะครับเป็นจุดเซลฟี่ถ่ายรูปกันครับผม จะถ่ายไปอีกด้านหนึ่งที่เห็นเขาผาม่านนะครับผม จะเป็น น้ำสวยงามและก็เป็นผาม่านสวยงามครับผมจะเป็นจุดเซลฟี่ครับผม นี่ไงครับสุดยอด เดี๋ยวอีกหน่อยก็ขึ้นไปครับผม ขึ้นไปบนเขาสองลูกนี้ครับ แค่มองเห็นอยู่ตรงนี้ก็สวยงามนะครับผม น้ำนี่เป็นน้ำธรรมชาตินะครับ ผาก็ผาธรรมชาติหินหินธรรมชาติครับผม ไม่ได้ตกแต่ง อะไรนะครับผม จุดนี้เป็น จุด อีกหนึ่งท่องเที่ยวของเทปโดครับผม นี่แหละครับ ผู้คนนี่ล้นหลามครับเยอะมากๆครับผม ผู้คนนี่จะมาเที่ยวแล้วก็มาขึ้นเขาตรงนี้ มาพักผ่อนหย่อนใจครับผมจะมีจุดกลางเต็นท์เยอะ มากๆครับผม เขามาพักผ่อน นี่เป็นช่วงหน้าร้อนครับผม จะมา เซลฟี่กันตรงนี้แล้วก็มาพักผ่อนกันครับผมกางเต็นท์กางอะไรครับผม แคมปิ้งกัน สุดยอดมากครับผมสวยงามจริง เดี๋ยวก็ขึ้นไปครับผม วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีครับผม อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่ อากาศก็ดีมากๆครับผม พอไหวครับผมขึ้นเขาสองลูกนี้ครับผมเขาผาม่านนี่ครับผม เดี๋ยวก็ขึ้นนะครับผม เซลฟี่ตรงนี้จะก่อนแล้วก็ จะขึ้นไปครับผม ย้อนกลับไปอีกเส้นหนึ่งครับผม มาครับทุกคน มาเซลฟี่กับโอเล่ก่อนครับ เดี๋ยวขึ้นไป เที่ยวชมบนเขากันครับผม บนเขาผาม่านอีกสองลูกนี้ครับผม วันนี้ก็อากาศดีครับ อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่ พอไหวครับผม นี่ไงครับ จุดกลางเต็นท์ที่เขา ให้ไว้กางเต็นท์แคมปิ้งกันอยู่ด้านซ้ายมือนี่ครับผมลานกว้างๆนี่ครับ ตรงที่เข้ามาเลยครับเนี่ย จุดเนี้ยครับ จุดชมวิวจุดกางเต็นท์แคมปิ้งกันครับสุดยอดมากครับผมตรงนี้ คนเยอะมากๆครับผม
나 혼자 찍으려고 그랬더니. 야, 엄마 혼자 찍어.
พอถ่ายรูปกันเสร็จ ก็นั่งพักเอาแรงก่อนครับก่อนจะขึ้นไปบนเขา เขาลูกสองลูกที่มองเห็น
자기야.
เป็น เขาผาม่านนี่ครับสูงนะครับผมที่มองเห็นเนี่ย สูงแล้วก็สวยครับ แล้วก็ขึ้นไปชมวิวบนยอดนี้สวยงามมากครับผมเดี๋ยวขึ้นไปครับผม ไปกันครับ เริ่มขึ้นเขา ชมเขาผาม่านเก่าเลยครับผม ขึ้นเขาสองลูกนี้ครับผม
ทางโหดมาก ขึ้นเขาผาม่าน ชันมากครับผม ทางก็ดีอยู่นะ ปูด้วยพรมอย่างดี แต่ชันไปหน่อย 이리 와. 이리 와. 아, 좋아요.
우와, 대박 시원해.
ขึ้นมาถึง เด็ก ขึ้นครึ่งเขา สุดยอดมาก ลมเย็นสบาย เจอเนี่ย เตบัก เย็นมาก
นี่ก็เป็นเขาลูกแรกครับผม ยังไม่ถึง บนยอดเลยครับ พักเหนื่อยก่อนครับผม สูงแล้วก็ชันมาก ทางขึ้นก็โหดมากครับผม ไอ้เขาลูกแรกมันจะเป็นทางอย่างนี้ครับผม
ไปต่อครับ ยังไม่ถึงสุดยอด ถ้าสุดยอดจะขนาดไหน เขาลูกนี้ก็สูงอยู่นะครับ ใกล้แล้วใกล้จะถึงแล้ว ใกล้ถึงสุดยอดแล้วครับ ว้าได้มาถึงแล้วครับว้าสุดยอดมาก สวยงามมากครับ โอเค สวยงามจริงๆครับ สุดยอดมากๆ ว้าว สวยงามมากๆ ดูครับบันได ขึ้นมาสูงชันมากครับผม สุดยอดมากครับ ลูกที่สองแล้วนะครับ ใกล้จะถึงสุดยอดแล้ว ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับ อีกหน่อยเดียว ตรงนี้ครับ ในที่สุด ก็ พิชิตแล้วครับผม จุดสุดยอด นี่เขาลูกที่สองนะครับ เขาผาม่าน ว้าว
จุดชมวิวสวยงามมากๆครับผม ในที่สุด โอเล่ก็ได้มาถึง จุดสุดยอดจุดพิชิตแล้วครับผม สุดยอดเขาจุดพิชิตครับผม จุดสุดยอด จุดวิวสวยมากๆครับผม วิวสวยงามมากๆครับ สุดยอดจริงๆครับเทบัก
근데 저기 뭐 타는 것도 있는데? 저기 막 왔다 갔다 하고
อืม
에이, 거기 이쪽으로 오라고. 사람들이 없네.
สูงมาก
안 무서워. 괜찮아. 응. 이건 막바로 아니지.
เขาลูกที่สองสวยมาก
아니, 그리고 옛날
ตรงนี้จุดแรกที่ถ่ายทำขึ้นมาครับผม ลูกแรกก็ว่าสูงแล้ว ลูกที่สองนี่สูงกว่าอีกครับ โอ้โหสุดยอดมากๆครับผม สุดยอดมากๆครับผม ภูผาม่าน สวยงามจริงๆครับ มาถึงจุดสุดยอดแล้วครับ เตบัก
โอเล่โอเคบายโคเรียชาแนล ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้กับโอเล่ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม
ว้า